18เป็นหยังคือบ่ซื้อซอแล้วบอกนั่นนะ เธอคือบ่ซื้อโอ้ยเนาะเขาบอกให้เอาเงินล้านเงินแสนก็บ่ซื้อ ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
พอดีน้องขึ้นรถแล้วครับ ครับผมขอบคุณหลายครับ
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะน้องต้องเดินทาง แล้ว
จุ๊บแล้วอ่ะ
แม่นค่ะน้องต้องเดินทางไกลค่ะก็เลยต้องไปพักผ่อนจ้ะ เพราะว่าน้องไม่สบายด้วยค่ะ ก็เลยต้อง กรุงเทพจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอนเดินทางปลอดภัยนะ <laughs> ยังอะไรจะท้องน้ำเต็ม เอาออกก่อนได้ไหม
เอาแม่เพิ่นคือบ่ได้มา
อ๋อแม่ดูงานจะทำเฮ็ดกฐินจ้ะ จะเฮ็ดกฐินวันที่30เพื่อนน้องจะเฮ็ดกฐิน เดินหน้านิดนึงใช่ไหมเดินหน้าได้ไหม เบิ้งด่าไงพอเอกนะ อย่าลืมเด้อนะเลขท้ายนะจอดหน้าบ้านครับปันนี้6895เผื่อได้โชคไงคะ วันนี้นะวันนี้น้องเอาแบงค์ให้พ่อการ821มันออก18ใช่ใช่ใช่ อ่ะถืออันนี้ไปด้วย ตรงเลย บอกแล้วตรงเลย
พี่รถคันนั้นเดินบ่ได้บ่จ้า คุณแม่คุณแม่
ออกได้แล้ว บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยพ่อเอก หันไปทางไหนอ่ะ ไปเบิ่งคนให้พ่อ ได้ พี่แองจี้อย่าหลับนะ ปะ มือด้วยกันสอง เฮ้ยหรือว่าเราจะไปถ่ายคนก่อน ไม่เดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวไปรถก่อน น้องกลับแล้วนะคะ เมื่อละบอแม่ เมื่อละบอ
จ้า
อ๋อยัง
หลานนอน
ฮะ
หลานมันนอน
ร้านอยากนอน
มันนอนแม่ฟาดปูมันแม่ญาติ
คนหลายเนาะแม่เนาะ
แม่ญาติกระเทยกินเหล้าเมาเหยียบมันมันนอน
อ๋อ
เขากำลังหมุนหมุนเขามา
แม่นแม่นแม่นต่อไปในเมืองกับมาเป็นบ่บัดนี้
มาแล้วเขามาแล้วเขาท่านมีหม่องนั่ง
อ๋อพวกในเมืองก็คือมาแล้วยังไม่มีนั่งตอนนี้ก็คือเดินอยู่
เขาว่ามี
ปกตินี่ก็คือหลายแบบนี้ป่ะแม่
กระไรจังสิล่ะคือบางวันนี้คือปลาไหลค่ะ
อืม ใช่ไหมก็คือวันนี้คือเต็มละ
ใช่ เต็มมองหันก็จีมันไปบ่ได้ที่มองทีนี้นั่น มันเป็นตอใหม่ตอไหล
อ๋อ แต่ตอนนี้คือย่างในเบิด
ก็จีมันสิอยู่บริเวณ อัน มองรถอยู่นั่นมองเสียงเถียงอยู่มันสิคนสิอยู่หันนั่งอยู่หันเต้น
จ้า
บัดนี้ มันมองทางมาแท้แท้เลยบ่มี
อ๋อ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ก็เลยเป็นทะลัก ไปอยู่
ตอนนี้เขาก็ <laughs> เขาลังมาแล้วเพราะว่าผับทางผลคือปิดละเขาก็เลยลังมาละ
กัน เขาอันก็สิขายของเขาสิขายของอยู่คอนกรีตรอถนนนะ
อ๋อก็อยู่ข้างๆ
บัดนี้เขาเลยปรับสถานที่ใหม่บัดนี้มันเลยกลางกว่าเก่าค่ะเป็นทราบมาเห็นผับนี่สิบ้างบัดนี้
อืม
คนหลายกว่าขนาดนี้หลายหลายกว่าทุกเทียใช่
ใช่ไหม เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ หลาคือว่าถือนี่ให้ยายลูก
หลาย ไปเน็บนี่
นี่ไง นี่ถือ อย่าหลับนะ หนูอย่าหลับนะ เข้าใจไหม
ไปอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
เออ กอดไว้ยายไว้ดีๆนะ
กระเทยกำลังพาเขามาแม่ยายมันรถ
แม่นแม่นแม่ดีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็มีแบบว่าได้หยุด
เหยียบนั่นเห็นบ่กำลังมานะ
แบบนึงแล้ว
บ่ ตัวปลูกยังไงแม่ แต่ว่าเขาไปยืนอยู่ซื่อๆมันบ่มีหม่องนั่งเพราะว่าซุ่มแม่บ้านซุ่มเมียอยู่แน่ก็เจ้าไปเบิ่ง วันนี้ก็เจ้าได้เมียได้เมียหม่องเขามากินเหล้ากินยาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็ จนสอดแกงจนบ่ลำหนี6 โมงคนก็บ่หนีนี่เต็มบัตรคือเก่าเด้ ขนาดไหนก็เลย
อ๋อ
บ่ยอมหนีเลย
อยากเมื่อแล้ว
บ๊ายบายโทรศัพท์จนหมด
อ๋อถือดีๆนะลูก นานแล้วที่ใจที่ยังจำได้กระโดนกระโดน ตอนนี้คนกำลังลังมาจ้ะ เสียนนท์กลับแล้ว พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ